ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนถูก จับ ฝังดิน ฝันเห็นคนถูกจับฝังดินทั้งเป็น ทำนายว่าอะไร ฝันเห็นคนถูกจับฝังดินทั้งเป็น ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน ธุรกิจของท่านในตอนนี้ อยู่บนความเสี่ยง ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณน่ะกำลังพยายามตามหาเป้าหมายใหม่ในชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ย กำลังมืดแปดด้าน มีปัญหาบางอย่างที่ว่าคุณเนี่ยไม่รู้จะปรึกษาใคร สาวโสด หนุ่มโสด จะมีเพศตรงข้ามที่ ฐานะดีมาชอบ สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ยจะมีคนน่ะมาสนใจในตัวคุณ แต่คุณเนี่ยค่อนข้างจะ เอาแต่ใจตัวเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ และฐานะร่ำรวย มีดวงได้แฟนเป็นคนต่างชาติฐานะร่ำรวย และคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะ ช่วงนี้คุณควรระวังคำพูด ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ เลขนำโชค เก้า แปด แปด เก้า ค่ะ